ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Okay.
ไงไงเป็นไง โหดสัตว์รัสเซียมองโกเลียยึดเป็ดนะครับ <laughs>
Nope.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเหวินเด็กเรียนนันโลนะครับ พอดีวันนี้มารีวิวรถเอ่อ Suzuki Gsx อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็ เป็นรถของพี่เก่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ผมมารีวิวมาลองขี่นะครับ คือเป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะ คือผมไม่เคย มีโอกาสได้ขี่รถทรงสปอร์ตเลยนะครับ แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตอะโคตรตื่นเต้นนะครับ
มัน
แล้ว feel รถแบบ
ใช่เลยอะ
มันใช่อะครับ
ความรู้สึกที่บอกมันใช่เลยอะ
ว่าไงนะ อันแน่
โอเค ไม่ feel ได้ว่ะโคตรชอบเลยอะ คือรถไม่ขี่แบบ torque มันดีอะนะครับ แล้วก็เสียงมันก็โอเคนะครับ แล้วก็ท่านั่งมันก็โอเคอะสำหรับผมอะถือว่าลงตัวทุกอย่างนะครับ โอ้ ไปอ้อนพ่ออ้อนแม่ขอให้ซื้อให้ได้ป่าวะ <laughs> ไปเก็บตังค์ซื้อเองได้ไหม โอเค แค่นี้ก็รู้สึก อิ่มอีกนานแล้ว
ผมจะรีวิวความรู้สึกให้ฟังนะครับ คือรถที่ขี่นะครับ เอ่อ เป็นรถที่ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคลาสเล็กที่สุดของรถสปอร์ตแล้วนะครับ ก็บอก feel เลยคือมันรู้สึกว่ามันมั่นคงมากเลยนะครับ มันเพราะมันใหญ่อะครับ เราไม่ขี่รู้สึกว่าเออ มันรู้สึกมั่นคงไม่รู้สึกวิววิวเหมือนรถเวฟรถอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถามว่ามันแรงไหมนะครับ ก็บอกบอกเอาตามความจริงความรู้สึกเลยนะ มันค่อนข้างแรงนะครับ แรงใน อ่า สเปคของมันนะครับ ตาม ซีซี มันเนาะ มันก็อัตราเร่งอะไรเงี้ย ก็ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็นึกสภาพว่าเรานะขี่ทางไกลๆอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเออ มันรู้สึกดีนะ <laughs> รู้สึกว่ามันมั่นคง มันสบาย มันฟินอะ เออ <laughs> ก็เสียงค่อนข้างที่จะลั่นนิดหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้ต้องพูดตรงๆนะ แต่ว่ามันลั่นในทำนองที่มันเสียงมันทุ้มนะครับ มันเพราะมันไม่ค่อยแสบหูเท่าไหร่นะครับ พอดี เอ่อ รถคันนี้ใส่ท่ออาคาช็อตตี้นะครับ อ่า ไม่ใช่อาคาช็อตตี้ อ่า อาคาปลายยาวนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากได้เป็นเจ้าของเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆ เอ่อ ดูในรูปอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ รถ รถรุ่นนี้นะครับ แต่พอเจอตัวจริงอะสวยมากเลยนะครับ ก็อยู่ตลาดเดียวก็พวก อาร์ สิบห้า พวก ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ลองมาขี่ก็รู้สึก รู้สึกดีนะครับ รู้สึกว่ามันก็เป็นรถที่ขี่ดีนะครับ ส่วนถ้าขี่ไกลๆขี่กลับบ้านเดินทางไปไหนไกลๆก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ที่คิดไว้นะ เพราะว่าน่าจะขี่ดีนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ผมก็มารีวิวความรู้สึกรักแรกพบนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวจะตามมาทีหลังนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ